ดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์ด้วยนะครับนะ อ่าตอนนี้ก็โอ้ยนะครับ ท่านก็ฟังทุกคลิปทุกไลค์นี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี นะ ยิ่งไปด่าไปพาดพิงไปว่านะครับ พี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าเจ้าหน้าที่นะครับหน่วยของพยัคฆ์ไพรนะครับ จะซวยพ่อแม่นอกไส้ครับตอนนี้ <laughs> อ่าจะซวยพ่อแม่นอกไส้ครับตอนนี้นะ นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี มึงรู้ว่าเป็นใครหรือเปล่า <laughs> คนรักป่า <laughs> อ่ามึงรู้ว่าเป็นใคร อ่านี่แหละยิ่งไปด่าไปทอเขา อืม นะ ยิ่งไปด่าไปทอท่านน่ะนะ ไปด่าโคตรพ่อโคตรแม่ ไปด่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เห็นไหมครับ อันนี้เหรอมึงบอกว่ามึงไม่เคยด่าใคร แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรเขาไปด่ามึงไหมไม่ เพราะอะไรครับ ลูกนอกไส้โดนเออคุณนภพรสวัสดีครับนะอ่า คุณส้มจีนคุณชราธานสวัสดีครับ ดูแลสุขภาพด้วยครับผม เออเรื่องเดือดๆกัน <laughs> อันนี้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี มันจะซวยพ่อแม่นอกไส้มัน แล้วตอนนี้ยิ่งกับอดีตสามีนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี อ่ายิ่งเมื่อเขาไปพบรักใหม่ พี่น้อง เอฟ ซี ยิ่งโอ้ยครับหน้าเล่หน้าดำเข้าทีนี้ <laughs> อ่ายิ่งหน้าเล่หน้าดำเข้าอยากให้เขามาอะไรครับ <laughs> มารับคดีด้วยพี่เกสรมานี่ <laughs> อยากให้อยากให้อดีตสามีมารับคดีด้วย <laughs> เห็นไหมครับ อ่าอีนี่มันจะไม่ยอมซวยคนเดียวนะ เออจะลากคนอื่นนะครับมา มารับเคราะห์รับกรรมด้วยไงครับ <laughs> เขาไม่ได้นิ่งเฉยนะ ถ้านะครับ อ่า บักอดีตสามีนี่นะบักหนุ่มคูโบต้านี่นะ <laughs> เออถ้าเขาสืบได้ว่า ร่วมกันบุกรุกเขาเอาแน่นอนเขาไม่ไม่จงไว้แน่นอนอ่าเขาขยายผลแน่นอน และจะมีใครบ้างล่ะอีสางเขียวจะไปด้วยกับเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> อ่ามึงจะบอกว่าสวมสิทธิ์สวมสิทธิ์สดตีนกูนี่มึงสวมอะไรอีหาไม่ได้มีสิทธิ์อะไร อ่าเขาก็พูดชัดเจนแล้ว มึงบอกว่าทำไมไม่แจ้งความไม่แจ้งความดำเนินคดีกับอีเจ้าของอีนะมันก็รับโทษไปแล้วเขายึดที่ดินมันแล้ว อ่าอีนี่ก็อะไรครับเข้าไปบุกรุกใหม่แล้วครับ <laughs> โอ้อีโง่อีควายนะ เห็นไหมครับ อ่า นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านถึงกับอ่าเอาออกมาโพสต์เลยนะ ออกมาโพสต์เลยว่า มันเป็นแบบนี้แบบนี้ เห็นไหมครับเขาไม่ให้ค่ามึง เขาไม่ให้ค่าไม่ให้ราคาหรอกครับคนแบบนี้พวกพูดไม่รู้เรื่องไง อ่าขนาดทนายสุดหล่อมึงยังอยู่ในคุกเลยตอนนี้หนักครับผม หนักครับ ไม่รู้จะติดกี่ปีล่ะครับพี่น้องเอ้ย อ่า มาด่าเขาและด่าไม่เว้นผู้เฒ่าผู้แก่เด็กครับนี่แหละครับสันดานมันไง มึงบอกว่ามึงไม่เคยด่าใคร เขาระดับไหนแล้วเขาระดับประเทศแล้วมึงไปด่าเขา เห็นไหมล่ะความเดือดร้อนมันจะตกกับใครครับกับลูกนอกไส้มึงทีนี้ อ่ายิ่งทำให้เขาอะไรครับ อ่าเขาไม่ไม่สนใจแล้วเขาไม่สงสารไม่ปราณีแล้ว ลูกนอกไส้มึง เห็นไหมครับ เหมือนมึงจงใจอยากให้ลูกนอกไส้มึงติดคุกเลยนะนี่ อ่าเหมือนจงใจอยากให้ลูกนอกไส้มึงเนี่ยอ่าอันเสียเงินเสียทอง มันไม่ได้ปรารถนาดีเลยครับพี่น้องอีนี่นั่น อีหานั่นก็งู ให้มันมาด่าทอพ่อแม่ตัวเองยังไม่พออีก โอ้ย นะครับยิ่งจะมาทำให้ตัวเองเข้าคุกอีกทีนี้ ไปด่าคนพ่อคนแม่เขาไปด่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นู่นไง เห็นไหมอ่าคุณจอยคุณสมบัติคุณลานาคุณขาวพรสวัสดีครับคุณขอบคุณเนาะคุณสมปองพี่แคทนะคุณซัมซุง คุณปาอะไรเนี่ย สวัสดีครับพี่ภาษาอังกฤษเนาะคุณวายสิบห้าเวลาได้เอา คนเดียวเวลาเออผิดก็ให้คนอื่นผิดด้วยใช่ เห็นไหม <coughs> อ่าคุณสมพิษสวัสดีครับเวลาผิดจะให้คนอื่นผิดด้วยบัตรนี่ ไปอะไรไปร้องขอความไปทำ ไปเขียนเข้าไปแล้วพี่น้อง เอฟ ซี อืม เอฟ ซี พี่วันเพ็ญสวัสดีครับใช่ เสียชื่อเสียงพ่อหมดครับพ่อเป็นถึงอะไรครูบาอาจารย์ แล้วมาทำตัวเหี้ยแบบนี้ไงครับ การศึกษาก็ไม่ใช่น้อยๆ นี่แหละครับทำไมไม่แยกแยะ ด่าแม้กระทั่งเด็กผู้ใหญ่เลยครับแก่แล้วจะตายอยู่แล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าพี่น้องก็ลองคิดดูสิครับแกจะตายอยู่แล้วแกหัวงอกแล้ว อ่า ใช่ไหมล่ะ โอ้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละครับ ความหิวโซ ไม่มีไม่มีอ่าปัญญาหาแดกไม่มีปัญญาหากินไง แล้วทีนี้ได้บัตรนี่ เมียเก่าคนนี้ให้ลูกโทรไปหาพ่อทุกวันเลยได้ตอนนี้ อ่า ให้โทรไปหาพ่อทุกวันเลยได้ตอนนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวนางก็ หากุ๊กให้น้อง เอ่อน้องสาวเร็วๆ อ่า ตอนนี้ก็อะไรครับให้ ลูกสาวนี่โทรไปหาอดีตสามีแล้วป่ะนี่โทรหาตลอดเลยเมื่อก่อนโอ้ยปิดกั้นทุกช่องทาง เออจะเอาเงินให้ก็ไม่ให้เอาได้พี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยยิงพยองพ้องคนเด้อนี่นะคะเลี้ยงเดี่ยวค่ะ อืม นั่นละการศึกษาไม่ได้ช่วยสตีนอะไรหรอก เห็นไหมล่ะ ทีนี้ อ่าสาวกระเลิงสวัสดีครับ <laughs> เฒ่าพ่อตายไงย้อนเขาเฒ่าย้อนกระเถิงซื้ออีหามึง <laughs> เฒ่าพ่อตายแล้ว ไม่ใช่ไม้ใกล้ฝั่งแล้วมึงอีสัตว์ <laughs> ไม้ใกล้ลงเรื่อยเลยมึงไม่รู้เขาจะล่อมึงวันไหน อีสัตว์ <laughs> อีเวนเนอะอีสตีน <laughs> อ่าเห็นไหมครับคำพูดมึงน่ะนะ อ่าเป็นยังไงล่ะ ไปด่าไปทอเขาคิดว่าเขาจะไว้หน้ามึงเหรอ อืมขึ้นเพียงฟ้าเขาก็เลยไม่ให้ค่าไม่ให้ราคามึงก็จะไม่ให้ทำไมให้ค่าให้ราคามึงทำไมอีเวน เออมันไม่มีค่าเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าตายไปเขาก็ไม่ได้มีใครเสียใจไม่ได้มึงไม่ได้สร้างความดีให้กับประเทศชาติบ้านเมืองอะไรเลย อ่าตายก็เหมือนหมาตัวหนึ่งเหมือนหมาตายนะพี่น้อง เอฟ ซี อ่ามันเป็นแบบนั้น นะครับ ไม่รอดหรอกครับอีนี่ ยิ่งอีแม่นอกไส้มันมาทำแบบนี้ยิ่งจะหนักกูบอกไว้เลย มาด่าทอเขาเนี่ย อ่ากูบอกเลยยิ่งให้ทำให้เขาหมั่นไส้เข้าใจไหม เอออยู่ดีๆมาด่าโคตรพ่อโคตรแม่เขาเพราะอะไรมึงทำความผิดไง ลูกมึงกระทำความผิดอีเวนอีสตีน เออลูกมึงไปบุกรุก เออได้เงินมาจากการรับบริจาคครับพี่น้อง เอฟ ซี ในนิทานเรื่องนี้ จริงหรือเปล่าใช่ไหม แล้วอะไรครับที่นี่ ไปกว้านซื้อที่ดินครับ กว้านซื้อที่ดินครับ ภูมิใจ โอ้ยตายแล้วหาด้วยน้ำพักน้ำแรงโออีหามึง มึงไม่อายรูปากมึงเลยเนาะอีสัตว์ ว่าจะอายจูมปากเจ้าของจะเบ็ดแล้วเดินมาว่าว่าเอาหาด้วยน้ำพักน้ำแรงอีหามึง มึงหามาสิบแปดสิบเก้าปีมึงได้อย่างได้ไหมมึงภูมิใจคักเนาะโอ้ย ตายแล้ว ใช่ไหม <laughs> โอ้ยตายแล้วจะเป็นบักคือคักนะใช่ไหมพี่ <laughs> ใช่ไหมพี่ขา โอ้ยอีห่ามึง โอ้ยตายแล้วบักคือคักเนาะอืมเป็นจะได้บัดนี้ เงินอะไรเงินที่ได้จากการรับบริจาคปั๊บเห็นบ่บัดนี้ เอามาจากไหนครับ มาจากพี่น้องมวลชนครับ มาจากคนทั่วโลกทั่วคนทั่วประเทศบัดนี้ สมบัติมันก็ตกเป็นของประเทศชาติบัดนี้ครับ พี่น้องเอ้ย แล้วสิ่งที่สำคัญจะไม่เหลืออะไรครับเหลือแต่จอมแตดกูว่า